ตั้งแต่เล่น Mobile Legends Bang Bang มานี่เป็นครั้งแรกที่เราขึ้นมาถึงระดับตำนานหนึ่ง จากที่ดูเนี่ยเล่นอีกแค่ประมาณ 3 เกม เอ๊ะ แต่ต้องชนะด้วยนะ เราก็จะขึ้นไปถึงอีกระดับแล้ว แต่ว่าด้วยเกมนี้เราเล่นอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ ที่ถนัดเลยก็จะเป็น mage เอาละคุณน้องกดไวจัง แต่ที่จริงแล้วเราก็เล่นเลนอื่นได้นะคะ อย่างอันนี้เราก็จะยอมไปเลน EXP คือที่ไม่ชอบเล่นเนี่ยเพราะว่าตัวละครมันมีน้อยค่ะ ความชำนาญในตัวละครของเราก็แบบไม่ค่อยเยอะอะแต่โชคดีที่ฝั่งตรงข้ามเขาชอบมาตุยอะไรแปลกๆแบบนี้ เกมแรกก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้ มีแววแล้วว่าเล่นอีกแค่ 2 เกม อันนี้เราเล่นเลนอะไรก็ได้แล้วนะคะ ใจชื้น
Defeat.
พอเราไว้ใจทีมเกมก็ส่งทีมปาฏิหาริย์มาให้เราเลย แต่เราเล่นดีที่สุดแล้วค่ะ กดต่อเลย ก็ต้องมือไวกันหน่อย ถ้าอยากเล่นตัวที่ใช่และเล่นที่ชอบ พอเราได้ mage เราก็ตั้งใจเดินเกมมากเลยนะคะ ได้ first blood มาด้วย คุมแม่น้ำอย่างดีแล้วทีมเราก็เล่นดีมาก เกมนี้ก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้ ได้มาอีกหนึ่งดาวแล้วก็ฮึกเหิมนะคะ เพราะว่าอีกแค่ 2 เกมก็จะขึ้น rank แล้ว เกมนี้ก็จะเปลี่ยนมาเล่นโอเดตนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย เราเล่นเล่นเซซิเลียนเหมือนเดิม แต่ว่าเกมนี้เรา
Defeat.
ยังโชคดีหน่อยที่มันพอจะมีแต้มป้องกันทำให้เราไม่เสียดาว ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีคะ ไปต่อดิวะรออะไร ก็ลูกพญานาหมื่นใครจะไปยอมมันอีกแค่ 2 เกมเอง เกมนี้ได้เล่นโอเดตสมใจแล้วนะคะ
Defeat.
เป็นเสียง defeat ที่ดังชัดเจน อันตรธานไปอีกหนึ่งดาว แต่เกมนี้เราก็เล่นไม่ดีจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> เอาใหม่ค่ะ ไปกันต่อ ประเด็นก็คือกดเลือกเลนรอบนี้ดันมีคนมากดซ้อนเลนเราด้วย เกมนี้ถ้าคนกดก่อนจะอยู่ข้างล่างหรอ แถมยังมีการโชว์ win rate ซะด้วยว่า 64 แต่ว่าเราไม่ได้กดโชว์นะคะว่า win เรา 82 จากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เลือกเซซิเลียนมาเล่น mage เหมือนเดิม คือมันเป็นการกด solo lane นะมันจะได้อะไรเราก็ต้องทำใจ เราก็ได้ไลลามาป่า แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้ไลลาเกิดมาก เราก็เลี้ยงนางเป็นลูกเลยนะคะ แล้วเกมนี้สุดท้ายก็เรียบร้อยชนะมาได้ ความใจดีคือเกมนี้เราได้มาถึง 2 ดาวด้วยกัน ค่อยมีแรงเล่นหน่อยอีสุดยอดสหายนี้ก็น่าจะมาจากที่เราได้ assist สูงสุดนะคะ มาแล้วเว้ย ตาสุดท้าย ยิ้มไรจ้าสุดหล่อ ยิ้มไม่พอแล้วใช่ไหม มาดูกันว่าเราจะทำการอำลาไอโลโก้นี้ได้ไหม แล้วก็เหมือนฟ้าเป็นใจนะคะ ตานี้ไม่มีใครแย่งเลนกันเลยสบายมากส่วนเราเพื่อการันตีชัยชนะนะคะ ก็จะเลือกเป็นเซซิเลียนมาค่ะ ตัวดีตัวเก่งของเราเองเซตทีมเราโคตรโหดโคตรอันตรายปกติเราเล่นเกมนี้เราก็จะกด solo rank อยู่แล้วนะคะ เพื่อทำการเรียนรู้ข้อมูลตัวละครแล้วก็ข้อมูลการเดินเกมไปด้วย เคยไปกดเล่นกับอินาไลฟ์เหมือนกันแต่อันนั้นเขา rank สูงอะเล่นไม่ไหวตัวล้วงเกมนี้โหดมาก หลังจากนั้นเราก็เลยคิดว่าเรามาเล่นคนเดียวก่อนดีกว่านะคะ พยายามไต่ rank มาค่ะ แล้วก็สังเกตเอาว่าตัวไหนที่คนนิยมเอามาใช้ใน rank แล้วก็ตัวไหนที่ทีมของเราหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นได้ดี อันนี้เราก็จะมาเติมที่เลนบนเลยนะคะเวกซาน่าหนังเหนียวอะไรอะก็เรียบร้อยไปก่อนหนึ่งตัว เราพูดเลยว่าการเดินเกมของเกมนี้มันไม่เหมือนกับ ROV เลย ตอนเราเล่นเราจะเน้นบวกแล้วก็ช่วยเพื่อนมากกว่า เลนให้ carry เสร็จแล้วเราจะกลับลงมารับเลนตัวเองนะคะ เพราะว่าตรงนี้เต่าเกิด อันนี้ skill เก็บ stack นะคะ ซึ่ง Inalife เคยบอกว่ากว่าตัวนี้มันจะแรงเนี่ยมันอยู่ประมาณ 400 stack เปิด ulti แล้ววิ่งลงมาเติมที่เลน EXP ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเก็บฝั่งตรงข้าม แล้วอัลฟาก็ทนไม่ไหว เรียบร้อยไปก่อน เกมนี้ถ้าให้เทียบความสำคัญระหว่าง creep object กับคนให้ตีคนก่อนเลยค่ะก็ตอนแรกเราเห็นว่าทางสะดวกแล้วก็เลยเปิดเต่านะคะป่าก็มาช่วยตีแล้วนะ แต่ roam เราไปไล่ตัวหลัง ชิบหายถ้าพี่โซนแบบนี้ป่าหนูก็แย่สิคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือมารวมตรงนี้เลย 3 ตัว ขอร้อง roam ช่วยกลับมาก่อนได้ไหมโอเคไม่ได้ป่าเรียบร้อยไปแล้ว เสียเต่าไปด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ต้องพยายามทำความเข้าใจกับเกมนี้อีกเยอะ ป่ายังไม่รอดแล้วเลน MM จะเหลืออะไร ก่อนหน้านี้เราก็เรียกตัวละครของฝั่งเนี้ยว่า carry ค่ะ แต่ว่าก็ไปทำความเข้าใจมาใหม่แล้วว่าจริงๆเกมเนี้ยเขาเรียกว่า MM หรือ Marksman หรือเปล่า ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นนักยิงนะคะ ว่าแต่ fight ตรงนี้กูต้องช่วยใครหรอข้างหน้าหรือข้างหลัง ก็ตัดสินใจเป็นตีบ้านนะคะ แล้วก็ skill 2หันไปด้านหลังแทน คือถึงแม้เราจะเก็บ stack ไม่ค่อยเก่งอะนะ แต่ skill 2เราก็ป่วนใช้ได้อยู่ มียากูโดน ulti เวกซาน่าไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว เราก็จะคอยเปิด ulti สวนนะคะ แล้วก็รอ skill 2ใส่เวกซาน่า เรา fight อยู่ตรงนี้นานเหมือนกันนะคะ บอกแล้วว่าเกมนี้เอาแต่บวกจริงๆ เราก็ไปไหนไม่ได้อะเลนกลางก็ไม่กล้าไปเคลียร์ ก็เลยอยู่จัดการตัวสุดท้ายเรียบร้อย จากนั้นเราก็ค่อยวิ่งลงไปที่เลนกลางนะคะโอ้พี่ไทเกลียวไถเสิร์ฟไถเสิร์ฟไปไหนก่อนกลับมาก่อนพี่ เราคือช็อตเนี้ยตลกจัดเรากำลังจะ skill 2แม่งงัดมาหาเราแต่โชคดีนะคะ ที่เรามี flicker ออกมาได้ อย่าหัวร้อนใส่ roam เลยนะคะ คือบางคนเขาก็เป็น roam จำเป็นค่ะ ต้องพยายามทำความเข้าใจเยอะๆเพราะว่าเขาอุตส่าห์เล่นแทงให้เราด้วย ทีมเรายังไม่ได้เต่าเลยนะคะ แต่ก่อนจะเอาเต่าเราต้องไปเอาคน เฮ้ย แล้ว ulti เข้าเต่าหมดเลยคือ เรียกว่าเป็นโชคดีของเราได้ไหม คือยังเก็บเวกซาน่ามาได้ 1 ตัว และด้วยความที่เวลาเรากด ulti เนี่ย HP มันจะเด้งด้วยทำให้เราเป็น mage ตัวหนึ่งที่ถึกแล้วก็ตุยยากมากๆ จุดแวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เราชอบในเกมนี้นะคะ และเราก็ได้ทำสิ่งที่ไม่น่าทำที่สุดก็คือ skill 2ไปโดนคาโตกระตัด ชื่ออะไรวะอ่านยากจัดเลย โอ้ไม่นะ คุณแม่ MM สาวคนนั้นเขาขี่เสือมาไล่เราข้างในป้อมแล้ว สุดท้ายก็เลยต้องยอมยืนมอบเรียบร้อยไปเลยนะคะ อันนี้ต้องยอมเขาจริงๆแค้นอะไรกูนักหนาเราตอนเล่นเนี่ยนะคะ ก็บวกกันนัวๆเลยใน map ทั้ง shutdown ทั้งปิดฉากทั้งองค์ลงโอ้โหเอฟเฟกต์เต็มไปหมด อ้าวดูจากใน map เมื่อกี้พี่อัลฟาเขาเพิ่งองค์ลงใช่ไหมคะ หมอผีขอ skill 2รวบหน่อยนะคะ เดี๋ยว ulti ใส่เลย คุณพี่อัลฟาจะได้หายองค์ลงไงคะ หนีไปไหนคะ ขอ flick ตามค่ะ เวกซาน่าหวังดีมาช่วยแต่ว่าเราหลบ skill แล้ว skill 1ไปโดนพอดีเรียบร้อย อันนี้ Mobile Legends หรือหนังอินเดียวะเนี่ยแล้วจังหวะที่ใช้ skill 2เช็คพุ่มเพลินๆ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโดนไอ้ที่มันมีคนอยู่จริงๆ ulti แล้วหนีก่อนนะคะ เพราะว่า ulti เรานอกจากจะมี damage แล้วยังช่วย slow ฝั่งตรงข้ามด้วย
โอ้ยเรียบร้อยอีกแล้ว
ตัดภาพมาที่ timing หลอดสีชมพู อาจจะเรียกว่าหลอดล่างต้นก็ได้นะคะ แต่ตัวเนี้ยคนเขาไม่ค่อยสนใจกัน ถ้าเจอฝั่งตรงข้ามหน้าหลอดก็ตีคนก่อนเหมือนเดิมค่ะ เออ ก็มาแล้วอ่ะเราก็ช่วยทีมไว้ได้แค่คนเดียวนะคะ fight นี้ กลายเป็นว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามได้หลอดสีชมพูไปนะคะ stack เราเพิ่งจะ 200 เอง
จริงๆ
ก็ครึ่งเกมแล้วนะ เกมนี้เราเคยเก็บถึง 600 ด้วยนะเว้ย แต่เกมนั้นคือเล่นครึ่งชั่วโมงเลยอะแล้วจังหวะที่เราดักอยู่นะคะ เรารวบโดนสวยมาก งงดีอยู่ดีๆโดนรวบแล้วก็หายไปเลย โดยเฉพาะพี่อัลฟาตัวอันตรายเนี่ยเราสะใจมากที่เราเก็บเขาไปได้ คือที่ทำเราไว้เยอะอ่ะแล้วคุณพี่กดยอมแพ้ทำไมคะ เล่นนานเหมือนกันนะคะ ตอนนี้หลอดตัวที่ 2 ได้ขึ้นมาแล้ว กลายเป็นหลอดสีทอง คือหลอดตัวเนี้ยมันเหมือนจะมีพลังมากกว่าหลอดตัวสีชมพูค่ะ ทีมเราซึ่งกำลังได้เปรียบใน team fight อยู่ตอนนั้นก็ไม่ลังเลเลยที่จะเปิดมัน แล้วก็เรียบร้อยนะคะ หลอดที่มีพลังมากมายอันนี้กลายเป็นของทีมเรา หลอดมันก็จะเดินเลนที่ป้อมฝั่งตรงข้ามมีน้อยที่สุด แต่เล่นในเกมนี้เกลียดตัวนี้มากเลยอะแม่งมาเร็วไปเร็วไง อันนี้เราเห็นนะคะว่าเขาอยู่ในพุ่มเราก็เลย skill เข้าไป ขอพูดตามตรงว่า ตอนเล่นเกมจริงๆอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไร เห็นแต่หลอดสีแดงกับหลอดสีน้ำเงิน และก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องช่วยใครดีที่เราเอาเซซิเลียนมาค่ะ ulti มันไม่ต้องเล็งเลยคือ ulti มันจะกระจายไปโดนฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วอะเพียงแต่ต้อง skill ถึงแค่นั้นโอ้ย fight นี้น่าจะจบแล้วนะคะ อันนี้เราก็เลยต้อง warp กลับบ้านเพื่อไปรี HP ก่อน พร้อมกับกลับมาเติม team fight ใหม่ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ แค่ skill 2แล้วก็กด ulti คือ skill 2เรา cooldown ไม่นานนะคะ ป่วนใน fight มากๆ ว้ายคุณนาคาโตเหลือคนเดียวเหรอคะ ลืมไปเลยว่าต้องรักษาระยะห่าง เพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่าบ้าจริงนี่เราเผลอร้องเพลงเหรอเนี่ย แต่ว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามก็กดยอมแพ้นะคะ ก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้ และในที่สุด สีม่วงสะใจเวอร์เราโซโล่จนมาถึง rank นี้ครั้งแรก เมื่อกี้เห็นแมตช์ชิงตำแหน่งต้องไปชิงตำแหน่งอะไรอีกอะและเกมทั้งหมดที่เราเล่นใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงครึ่ง แคปเก็บไว้เป็นภาพประทับใจด้วย